ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองนะครับ หาง่ายมากเลย อยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง เมื่อวานนะครับ เรามีส่งมอบรถหนึ่งคันนะครับ แล้วก็วันนี้เราจะมีการส่งมอบรถอีกหนึ่งคัน หลาย ๆ ท่านบอกว่า เอ้ยพี่ต่ายมันเป็นคันเมื่อวานนี้หรือเปล่า มันเป็นรุ่นเดียวกัน แต่มันไม่ใช่คันเมื่อวานนี้ คันเมื่อวานนี้ออกไปแล้วกลับบ้านไปแล้วโดยสวัสดิภาพนะครับ คันนี้ก็เป็นรุ่นเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าลูกค้ามีการสั่งแต่งเว้ยนะครับ ก็จะมาพร้อมกับชุดแต่งทันเซอร์รอบคันนะครับ พร้อมกับชุดแต่งที่ฝากระโปรงด้านหน้าคิ้วล้อ ล้อแม็กเนี่ยเป็นล้อแม็ก ยี่สิบ นิ้วจับคู่กับเจ้าตัวยาง เอ ที หน้ากว้างแม็ก เก้า นิ้วนั่นเอง เดี๋ยวเราค่อยไปดูรายละเอียดใกล้ๆกัน อ่ะ คันนี้ Cab โฟร์ Highlander สองจุดสอง เกรด M หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ซึ่งพวกชุดแต่งเหล่านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวล้อแม็กซ์ตัวชุดแต่งรอบคันนะครับ เราสามารถเพิ่มไปในราคารถได้ แต่แต่ ถ้าคุณเลือกเจ้า สามจุดศูนย์ สีเทาแรมโบยูโรห้านะครับ พวกชุดแต่งแบบนี้คุณไม่ต้องจ่ายเงินเลย คุณได้ไปฟรีๆเลยนะครับ โอ้โห ถือว่าคุ้มนะ และรถก็เหลือไม่กี่คันแล้วนั่นเอง เจ้าตัว สองจุดสอง เกรด M สีเทาเอลบรูซคันนี้นะครับ ได้อะไรมาบ้าง มาพร้อมกับชุดไฟหน้า แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ เปิดปิดอัตโนมัติ สูงต่ำอัตโนมัติ ไฟตัดหมอก แอล อี ดี ด้านหน้าพอติดชุดการ์ดกันชนเข้าไปนะครับ ก็ดูหล่อดูบึกบึนเหมือนเจ้าตัว V-Cross เลย แล้วก็ตัวกระจังหน้าข้างโลโก้ Isuzu นะครับ ก็จะติดสีแดงแซมเข้าไป มันจึงแฝงไปด้วยความสปอร์ตนั่นเอง ฝากระโปรงด้านหน้าก็ติดชุดแต่งเข้าไปนะครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถ อ่ะเดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูใกล้ๆ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยทุกคนนะครับ มีขีดแดงด้วย ใบปัดน้ำฝนแบบ built-in นะครับ ตัวนี้ตั้งออโต้ได้ กระจกบังลมหน้า ไอ อาร์ Cut แล้วก็ตัวกล้องตัวนี้จะมีกล้องที่สามารถตรวจจับวัตถุและสั่งเบรกอัตโนมัติได้ แต่ว่าเวลาที่เราติดนะ ตัวชุดแต่งที่ฝากระโปรงเวลาขับก็อาจจะรู้สึกกรีดนิดนึง แต่ไม่ได้มีผลต่อการขับขี่นะครับ เพราะว่า อ่าเขาเรียกว่า สัญชาตญาณเวลาการขับนะครับ มันก็กะได้จากด้านหน้าอยู่แล้ว อันนี้ก็แจ้งไว้นิดนึงนิดนึงนะ อ่าตัวชุดแต่งนะครับ เขาก็จะได้คิ้วล้อมา แล้วก็จะได้ตัวนี้มาด้วยทุกคนนี่ เดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูเลย เป็นชุดแต่งที่อยู่ด้านข้างคิ้วกระจกนะครับ สีดำสีดำแล้วก็ตัดด้วยไฟสีส้มนี่ เอฟ เอ็ม ที สำนักแต่งของเขาทันเซอร์ ครอบกระจกมีมาให้ตัดด้วยคิ้วสีแดงนะครับ โลโก้ของ Highlander ทีนี้เรามาดูยางกันบ้าง เจ้าตัวยางเนี่ย ก็จะเป็นตัวยาง เอ ที ทุกคน บางยางใหญ่มาก วิ่งก็ ถนนเรียบก็ได้ทางลูกรังก็ดีแต่ว่าเสียงจะดังนิดหนึ่งช่วงล่างของเขาก็จะมาพร้อมกับอิสระปีกนกสองชั้นพร้อมคอยสปริงเสริมด้วยโชคอัพแก๊สนะครับระบบความปลอดภัยก็ระบบช่วยควบคุมการทรงตัวออกตัวในทางลื่นออกตัวในทางลาดชันลงทางลาดชันมีมาให้เบรกออโต้มีมาให้นี่คิ้วล้อของเขาอันนี้ก็น่าจะเก้านิ้วมั้งนี่ ใหญ่มากๆเลยคือไหมต่ายเก้านิ้วบื้ย <laughs> ถามว่ามันล้นจากตัวรถไหมมันก็ไม่ล้นนะทุกคนนี่ ลายยางของเขานะครับอ่ะดูแม็กเจ้าตัวแม็กเป็นแม็กยี่สิบนิ้วนะครับ ไม่ได้ใส่ครอบคาลิปเปอร์เบอร์ยางเดี๋ยวไปไต่ดูให้เบอร์ยางสอง หก ห้า ห้า สิบ ยี่สิบทุกคนก็สเปคโรงงานเลย นะครับของเจ้าตัว มิว เอ็กซ์ ใช้สเปคเดียวกัน ชุดบันไดข้างก็มีมาให้อ่ะเดี๋ยวไปดูล้อด้านหลังนิดนึงด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ เบรกด้านหน้าเป็นดิสเบรกหลังด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะทุกคน แม็กก็จะเป็นสีดำนะครับเป็นดำ gloss black ตัดด้วยเจ้าตัวสีแดงนั่นเอง แล้วคิ้วล้อก็สวยมากทุกคนบึกบึนเลยแหละ ใครชอบแบบนี้บอกได้นะครับโทรหาพี่ต่ายได้จัดให้เลยจัดให้สวยๆจัดให้งามๆไม่ต้องกลัวนะครับว่าชุดแต่งของเขาเนี่ยมันจะไปบังเซ็นเซอร์เขามีการทำชุดแต่ง built-in โดยเฉพาะเนี่ยเห็นไหมตรงเซ็นเซอร์เขาก็จะจะวงออกให้นะครับให้เซ็นเซอร์ทำงานได้ตามปกติซึ่ง ด้านหน้าก็ทำเช่นเดียวกัน เกรด M คันนี้พี่ต่ายก็บอกไปแล้วว่าระบบความปลอดภัยเวลาถอยหลังนอกจากกล้องเนี่ย เขาก็จะมีระบบเบรกอัตโนมัติให้ด้วยมีเมื่อมีวัตถุตัดผ่านนะครับในขณะที่เราถอยเบรกนะครับไฟเบรกก็จะเป็น แอล อี ดี ไฟท้ายก็จะเป็น แอล อี ดี ไฟเลี้ยวเป็นไฮโดรเจนกล้องหลังไม่มาให้แล้วก็ติดชุดแต่งด้านท้ายตรงกันชนมาให้หล่อมากๆเลยทุกคนหู ส่วนตัวเครื่องของเขานะครับตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับเจ้าตัวเครื่องยนต์ขนาด สองพันสองร้อย ซีซี นะครับตัวนี้ให้แรงม้าสูงสุดหนึ่งร้อยหกสิบสามแรงม้านะครับและก็แรงบิดตัวนี้จะอยู่ที่สี่ร้อยนิวตันเมตรนั่นเองนะเดี๋ยวเปิดให้ดูภายในห้องโดยสาร น่าใช้มากๆ ตัวนี้ไฟหน้าโฉบเฉี่ยวสโคปฝากระโปรงสูงมากไหมจากตัวนี้ ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งเดี๋ยวพี่ต่ายไปให้ดูมุมมองด้านหน้าเผื่อใคร จะดูประกอบการตัดสินใจนะครับว่าเฮ้ยมันมันสูงหรือไม่สูงอะไรอย่างเงี้ย อืม เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะทุกคนแล้วก็ตัวเกรด M เขาจะได้พวกหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะอันนี้เดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูนี่ มุมมองของเขาก็จะเป็นประมาณนี้ประมาณนี้ อ่าเห็นดูชัดกันไหมถามว่ามันกรีดไหมระดับสายตาเราก็จะประมาณนี้ทุกคน อันนี้พี่ต่ายก็ตั้งกล้องไว้ประมาณสายตาผู้ขับขี่ มันก็จะกรีดกรีดนิดนึงแต่ถามว่ามันจะมีผลไหมเพราะว่า มันก็ไปกะได้กับสันฝากระโปรงด้านหน้าอยู่พอดีอ่ะ นั่นแหละ ตัวกล้องมองหลังมีมาให้นะครับ นี่แล้วก็ตัว แอร์ก็จะเป็นแอร์ดิจิตอลด้วย ส่วนกุญแจนะครับก็จะเป็นกุญแจรีโมทมี เอฟ ซี ถามมานะครับว่าตัวกุญแจเวลาเราเอาชุดหนึ่งเนี่ย ไว้ในรถแล้วเอาชุดหนึ่งอะไว้ข้างนอกเราสามารถล็อกรถได้ไหมสามารถล็อกรถได้ แต่ว่าไม่สตาร์ไม่สามารถสตาร์ทด้วยรีโมทได้นะ แต่ในกรณีที่เอากุญแจดอกหนึ่งอะไว้ในรถแล้วอีกดอกหนึ่งอะเอาไปไว้ไกลๆเลย เอาไปไว้ไกลๆเลย จะสามารถเปิดประตูได้ไหมถ้าเราล็อกเอออันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน ตัวเบาะเองเนี่ยก็จะเป็นตัวเบาะ คูแม็กนะครับสามารถปรับด้วยไฟฟ้านะ แบบนี้เลย ใครอยากได้แบบนี้นะครับแจ้งพี่ต่ายเลย ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า ศูนย์ สอง นะครับแล้วก็เป็นเพจเพจต่ายอีซูซุบุรีรัมย์นะครับช่อง YouTube ก็ช่องเดิมนี่แหละเซลล์ต่ายสายฮาแต่ไปเจอเซลล์ต่ายไทยบ้านก็ไม่ต้องตกใจนะไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับมันเอาไว้ถ่ายก็ก็แก๊กแก๊กนะไปไล่ไปนา <laughs> แล้วฝนดีมากเลยบุรีรัมย์วันนี้ โอ้ จะมาอีกละ ก็เดี๋ยวพี่ต่ายจะมีการแต่งนะครับของ เอฟ ซี ที่อยู่อิสราเอลนะครับก็จะเป็นคันนู้นนั่นเองซึ่งเดี๋ยวไปส่งร้อยเอ็ดน่าจะเป็นวันเสาร์นี้แหละนะครับเพราะว่าชุดแต่งมาครบแล้วแต่ว่าเคสของลูกค้าอิสราเอลก็จะเป็นเจ้าตัวชุดแต่ง S Sporty นะครับเป็นยอดฮิตเลยแล้วก็ แม็ก ยี่สิบ เหมือนกันเดี๋ยวเราค่อยมาดูลายแม็กกันนะครับ แหมลงตัวมากๆอ่ะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านลูกค้าทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนนะครับเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ